ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในช่อง The Best TANKER 08 เช่นเคยนะครับ แล้วก็วันนี้นะไม่ได้กลับมาอยู่ในช่วงภาค replay นะ อันนี้คือเห็นผมเอามาแค่เป็น background คลิปเฉยๆ ซึ่ง วันนี้ก็มาถึงในที่สุดก็คือผมได้ถึงช่องเล็กๆของผมมันก็ได้ถึง 100 sub เป็นที่เรียบร้อยนะก็ ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่กดติดตามช่องเล็กๆอย่างนี้นะเพราะว่าผมก็ไม่คิดว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้ก็เพราะว่าเนื่องจากว่าใครที่เคยดูช่องยูทูบเบอร์ว่าจะเป็นช่องนู้นช่องนี้ในการเล่น World Tank PC หรือ World Tank Blitz หรือคนที่ไม่เคยเล่นหรือคนที่ sub น้อยเนี่ยก็จะรู้ได้ว่าเกมนี้มันไม่ค่อยตีตลาดในไทยนะก็คือมันยากครับต่อการที่จะทำให้คนไทยเขาชอบเกมนี้กันคือมันเอาง่ายคือมันมีน้อยคนที่ชอบเกมนี้ทำให้คนที่ทำยูทูบเบอร์เกมนี้โดยเฉพาะเนี่ยก็เลย sub ขึ้นยากนะถ้าเปรียบเทียบกับพวกแบบ Free Fire PUBG เขา sub เขาก็จะขึ้นไวกว่าไงเพราะว่าแบบมันเป็นที่นิยมมาอันนี้ก็เป็นเรื่องการตลาดของเกมในประเทศไทยนะแล้วก็แบบไป stream มาแบบโอ้โหต่างประเทศเนี่ยรับรองเลยผลตอบรับดีแน่นอนเพราะว่าคนต่างประเทศเขาชอบเล่นเกมนี้กันอยู่แล้วนะส่วนประเทศไทยเขาก็อาจจะไม่ค่อยชอบเล่นเกมนี้กันนะแล้วก็อย่างที่ผมสัญญาไปผมจะพยายามมาไลฟ์นะก็คือจะไลฟ์เป็น วันศุกร์นะครับจะไลฟ์เป็นวันศุกร์เวลาประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3ประมาณช่วงหลังบ่ายนะผมจะว่างจากการเรียนจบนะประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3เอ๊ะ ประมาณผมสักประมาณเกือบบ่าย 3ถึง4โมงอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะไลฟ์ได้เท่าไหร่เดี๋ยวคิดว่าผมน่าจะไลฟ์ได้ตอนเวลาบ่าย 3ถึง4โมงนะเพราะว่า คิดว่าไลฟ์สักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเพียงพอนะเพราะว่าเนื่องจากว่าอาจจะต้องพักตาในกฎบ้านส่วนตัวผมแล้วก็เป็นการ stream ครั้งแรกมันก็อาจจะงูปลาปลาหรืออะไรมากอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ขอโทษด้วยก็พยายามไปเทคนิคอะไรก็เดี๋ยวจะไปดูว่ามัน live stream ยังไงมันทำไงครับแล้วก็ ใครมีเทคนิคอะไรแนะนำในการ live stream ให้มันภาพมันลื่นมีการใส่เอฟเฟกต์อะไรก็อย่าลืมแนะนำมาในคอมเมนต์คลิปนี้ได้นะเดี๋ยวจะเปิดคลิปนี้ไว้ให้แล้วก็ใครอยากเล่นกับผมเคยขอไว้ในคลิปว่าพี่แปะ ID ลิงก์ Facebook ให้หน่อยเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะแปะไว้ให้แล้วก็ชื่อผมในเกมเนี่ยก็จะแปะไว้ตามคอมเมนต์ด้วยนะอย่าลืมเอาไปพิมพ์ในระบบ add เกมนะเดี๋ยว add เล่นไม่ได้แล้วก็อย่างที่ผมไว้ผม live stream ประมาณชั่วโมงเนี่ยหรืออาจจะชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวต้องดูทีก่อนว่าจะไลฟ์เป็นยังไงแล้วก็ถ้าคิดว่าไลฟ์ครั้งนี้แล้วมันไลฟ์ได้เนี่ยก็จะ พยายามไลฟ์ทุกอาทิตย์นะจะไลฟ์เป็นน่าจะเป็นวันเสาร์นะอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้เกริ่นไว้ก่อนแต่ก็อยากจะทำไลฟ์แบบเนี้ยมานานมากแล้วแหละอยากจะแบบมีอารมณ์ไลฟ์บ้างไม่ใช่แบบทำมาจะ 4-5 เดือนเนี่ยไม่มีไลฟ์สักอันเลยเนี่ยใครติดตามให้ผมมาจะเห็นว่าผมไม่เคยไลฟ์เลยนะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ยังไม่ค่อยรู้วิธีการไลฟ์นะอันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นช่อง YouTube มือใหม่ไงอ่ะผมก็เป็นมือใหม่แล้วแบบใส่เอฟเฟกต์อะไรตัดต่อก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เซียนอะไรมากไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็มาทำ YouTube เพื่อความสนุกนะครับแต่ว่ามาถึง100 sub ได้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะที่มาช่วยกดติดตามผมจนถึงวันนี้นะครับก็ แต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยได้จริงจังกับอันนี้มากหรอกจนสมัยนี้ก็จริงจังกับมันเริ่มอัพคลิป ช่างมันนะ <laughs> ไม่ต้องพูดเรื่องอัพคลิปหรอกบางวันก็ขี้เกียจนะบางวันก็ติด rank บ้างแต่ส่วนใหญ่จะติด rank นะใครที่เป็นเพื่อนผมเนี่ยรู้จากนิสัยผมจะรู้ว่าผมติดพวกอะไรอย่างงี้มากก็เลยบางวันอาจจะไม่ได้ลงคลิปแล้วก็ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงเปิดเทอมของเรียนเทอม2ตอนนี้ผมอยู่ม.2 ประมาณหมดกลางภาคไปแล้วต่อไปก็ต้องเหลือสอบปลายภาคซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งเปิดเรียนก็อาจจะมีเวลาอัพคลิปลงเยอะขึ้นในช่วงเวลาในการเรียนนะส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อัพคลิปได้ตามปกตินะไม่มีอะไรติดขัดนอกจากมีงานหรือเรื่องด่วนจริงๆหรือต้องไปทำงานกลุ่มหรืออาจจะไม่ว่างหรืออะไรต่างๆนานานะก็ มีประมาณนั้นสำหรับคลิปประกาศนะแล้วก็ ผมอยากจะถามคำถามนี้มากเลยผมสงสัยว่าคุณผู้ชมอยากให้ผม live stream การเล่น rank ไหม <laughs> อย่าเลยดีกว่าเดี๋ยวเก็บปากไม่อยู่เดี๋ยวเก็บอารมณ์ไม่อยู่เพราะเนี่ยบางทีแบบต้องเจอทีมแบบทีม นั่นแหละใครเล่นเกมนี้ก็น่าจะรู้จักคำนี้นะว่าทีมเป็นยังไง ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับแล้วก็ พยายามหาเรื่องพูดให้จบ replay นะเอา replay ส่วนตัวอันนี้เป็น Burning Game นะไม่ใช่ปกตินะอันนี้เป็นถือว่าเป็นการพากย์ replay มาในตัวนะแต่ไม่ได้พากย์หรอกแค่เอามาให้ดูแล้วก็ดูไปแล้วก็มานั่งฟังว่าผมประกาศอะไรไปในคลิปนี้บ้างนะแล้วก็ใครอยากให้ผมทำยังอะไรหรือมีคอนเทนต์เล่มใหม่เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มหมดคอนเทนต์แล้วเอาบอกตรงๆคือเริ่มหมดคอนเทนต์แล้วเนื่องจากว่า replay ก็ทำไปแล้ว replay ชาวบ้าน replay ชาวเมือง replay ส่วนตัว รีวิวถัง แล้วจะมีอะไรอีกอะ ให้มันเล่นกาวๆแบบไปโยนเกมมาวิเลตตัวโดนทีมด่าแบบเอ้ยช่างมันเถอะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไอดีผมกลัว win rate อะผมไม่กลัวอะไรผมกลัว win rate ผมตกแค่นั้นแหละผมเป็นคนจริงจังกับพวก win rate นะพูดอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ พูดอะไรดีให้คลิปมันยาวพอ <laughs> ทุเรศ งั้นก็ดูไปนะว่า spoil คลิปต่อไปเลยคลิปต่อไปจะเป็นคลิป Burning Game นะครับว่า โอ้ Burning Game นี่เป็นอีกหนึ่งคลิปนะเป็นคลิปต้นๆของช่องผมเลยประมาณคลิปที่2คลิปที่3มั้งที่แบบทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้ใครลองเลื่อนไปดูแบบพวกคลิปแบบยังไม่มีหน้าปกคลิปอะตอนนั้นผมก็ทำเป็น Burning Game ไงสมัยโอ้ย 4-5 เดือนอะ Burning Game กว่าจะกลับมาทีนึงก็นานนะนานนานแสนนานไม่รู้จะไปไหนมาก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้จบแล้วจบ replay พอดีเลย <laughs> โอเคหาเรื่องพูดได้ถึงจบ replay ก็บุญแค่ไหนแล้วโอเค ก็ตอนนี้ทำไป 9,317 damage เงินทั้งหมด 17,000 ทำลายได้ 3 คันนะ ใครอยากเล่นเป็นทางด้านของ Burning Game ก็มาเล่นกันได้นะ โหมดนี้ก็เป็นโหมดลดเลือดฝั่งเราแล้วก็ฝั่งศัตรูคือจะลดไปเรื่อยๆจนเลือดเราเหลือ1อันนี้อธิบายเรื่องโหมดนะใครอยากเล่น ผมกะว่าเดี๋ยวจะมา live stream เนี่ยผมจะมา live stream โหมดเนี้ยกะจะมา live stream โหมดเนี้ยแล้วเล่นกับคุณผู้ชมดูเพราะว่าตอนนี้ผมกำลัง เก็บเป็นรูปแทนเนี่ยอวตารแห่งไอ้เลยรูปแทนเขี้ยวแห่งชีวิตก็คือเราต้องฮิวเพื่อนก็คือใช้ลูก HD ยิงเพื่อนโหมดนี้เดี๋ยวอธิบายในตอน live stream นะรอให้คนเข้ามาเยอะก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะมา live stream เอาโหมดนี้ให้คุณผู้ชมดูก็จะใครอยากเล่นกับผมก็เชิญมาเดี๋ยวผมจะพยายามตอบรับนะก็พยายามเชิญมาตอนที่ผมเข้าล็อบบี้นะอย่าเพิ่งเชิญมาตอนที่ผมเล่นอยู่มันไม่เห็นอยู่แล้วมันไม่สามารถขึ้นแจ้งเตือนระหว่างเกมได้ว่าคนนี้เชิญมานะคนนี้เชิญมาก็ เดี๋ยวจะพยายามให้ถึงที่สุดนะไลฟ์อันแรกก็อย่าเอาอะไรมา มันก็อาจจะงูงูปลาปลาอาจจะมีการกระตุกผม live stream ใน iPad ผมไม่ได้มา live stream ในคอมหรือไม่ได้มา live stream หน้า Facebook นะเพราะว่า Facebook ผมก็มีไว้ก็เพื่อ login เกมไม่ได้มีไว้ทำอะไรเพราะว่าก็ไม่ได้เล่นเป็น Facebook ร้างนะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้ลิงก์ description แล้วก็แปะลิงก์ Discord แปะลิงก์ชื่อตัวเองด้วยเอาชื่อตัวเองใส่ไปนะแล้วก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยสวัสดีผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย